เมื่อบ้านดอนหวายบ้านเกิดของหมอธรรมเมธต้องเผชิญกับอาถรรพ์ครั้งใหญ่ ภูตผีวิญญาณหลอกหลอนกลางเว็นแสกๆผู้คนถูกสิงจนคลุ้มคลั่ง แล้วที่เป็นไห้ก็นั่นก็ยังมีหมอธรรมเก้ อ้างอิทธิฤทธิ์สร้างความงมงายหลอกเอาทรัพย์สินไทบ้านแลกกับพิธีล้างอาถรรพ์ปลอมๆพอผู้ใหญ่เทิม ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนหวายทนบ่ไหว เลยออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากหมอธรรมเมธอยู่บ้านนาสิงห์ เพื่อให้กลับมาล้างอาถรรพ์อยู่บ้านเกิดและเปิดโปงหมอธรรมเก้ให้ได้ แต่การสิสืบหาความจริงในเทื่อนี้มันบ่แม่นเรื่องง่าย เพราะทุกสายตากำลังจับจ้อง หมอธรรมเมธก็เลยต้องปลอมตัวเข้ามาในหมู่บ้านนั้น เพื่อที่สิเก็บข้อมูลและสืบหาความจริง งานนี้เลยเกิดเรื่องฮาปนวุ่นวายตั้งแต่การตบตาชาวบ้าน การเผชิญหน้ากับพิธีกรรมปลอมๆจนไปถึงการดวลคาถาและไหวพริบกับหมอธรรมเก้ ความศักดิ์สิทธิ์แห่งภูสิงห์ อาคมแก่กล้า และพลังใจจากคนบ้านเดียวกันพร้อมที่สิปะทะกับความหลอกลวงในเทื่อนี้ บอกเลยงานนี้อย่ามาลองดีกับอีพ่อเมธ <laughs> เงาภูสิงห์ซีซั่นสอง เริ่มออกอากาศตอนแรก ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเป็นกำลังใจให้สามเกออีพ่อเมธหมอแผ่นดินหมอขุนเขาสิรับมือกับความหลอกลวงและเล่ห์เหลี่ยมอันปัญญาอ่อนของหมอธรรมเก้ได้บ่ งานนี้สิปวดหัวหนักส่ำใดต้องมาท่าติดตามกันต่อไป ร่วมพากย์เสียงเป็นพ่อใหญ่เทิมผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนหวายโดยพ่อใหญ่ว่า อย่าลืมติดตามกันเด้อ